อยากกินด้วยแล้ว ในวันที่ มีแต่คนบ่สบาย ต้องได้ทำกับข้าวกินเองพี่น้องเอ้ย ง่ายๆ ใครก็ทำได้ ใส่น้ำซอสลงไปเลยพี่น้อง นี่คนเลย พอเรารวนหมูไปแล้ว พอมันร้อนแล้วใส่น้ำจักหน่อย เฮ็ดบ่ยาก ใครก็เฮ็ดได้ หมี่โคราชสำเร็จรูป พร้อมปรุง นี่ใส่น้ำจักหน่อย ยี่ห้อหยังก็ซื้อโลดเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นหมี่โคราชปรุงสำเร็จ แล้วเติมน้ำจักหน่อย ประมาณแก้วหนึ่งพี่น้อง ก็เอาแก้วหนึ่ง นะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดจักหน่อย หมี่โคราชยี่ห้อไหนก็ได้หรอก ผู้ใดมักยี่ห้อไหนก็จัดโลด บ่ได้อวยไผ มา เดือดแล้วใส่หมี่พี่น้อง ในหนึ่งห่อก็มีประมาณนี้แหละ ใส่ไปเลย เนี่ย บ่ยาก บ่ยาก นี่ กดให้มันจมน้ำ บ่แม่นคนโคราชก็ทำกินได้พี่น้อง เพราะว่าเรามีหมี่โคราชปรุงสำเร็จ เกลี่ยๆให้มันเปียกน้ำทั่วๆกัน เดี๋ยวจะข้างล่างสุกข้างบนดิบข้างบนมันแข็ง ครับให้มันโดนน้ำ เอาที่นี่ คนไปเลยคนจนน้ำแห้งคนไปเรื่อยๆ คนมันน้ำแห้งลงไปแล้วพี่โรดพี่น้อง
อาทิตย์หน้าก็ไม่มี
ฮะ เชฟประจำบ้านวันนี้เชฟประจำบ้านบ่สบาย เฮ็ดกินเองเลยพี่น้อง บ่ได้ยากเลยภาษาซ้ำนี่ น้ำเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง เอาไข่มาใส่ แซ่บอยู่เด้แต่บ่ใส่ดอก เอาซ้ำนี่ละ นี่ได้ที่แล้วพี่น้อง เอ้ยข้าวเดียวบ่ยาก ใส่ต้นหอมลงไป บ่มีถั่วงอกเลยใส่แค่นี้ละ เอ้ยหมี่โคราช โอเคพี่น้อง